สวัสดีครับคลิปนี้ก็ พามาดู รถลูกค้าที่มาจากบึงกาฬครับ ยกเครื่องลงเรียบร้อยนี่ผมก็จะ เอาไปที่เชียงกงบางน้อยครับไปแลกเอา 7E นะครับ ไม่ต้องไปซ่อมหมดถึง 7-8 หมื่นถึงแสนแล้วครับ โย่เครื่องขึ้นมา ดึงแบบใหม่ รถโฟล์คลิฟต์น่ารักมากเลย ใส่ขากระจก นี่ของเขาใส่ขากระจกแบบนี้แล้วนี่ ใส่ขากระจกโฟล์คลิฟต์คือเพิ่นเนี่ยคือสร้างนิดเนี่ย
เก็บมาสบายกูแม่เป็นไม่ได้
น่ารักดี นี่ครับ ยกออกแล้ว รับรอง ขับยาวๆเลยได้ 7E ดับเพลิง เดี๋ยวผมจะให้ดู 7E ดับเพลิงที่ผมไปเลือกให้ลูกค้านะ สวยมากครับสวย ถ้าซ่อมตัวเนี้ยเผลอๆไม่จบครับ ไม่เหมือนเปลี่ยนใหม่เพราะว่ารถมัน เหมือนเขาจะ ยกฝาครอบวาล์วมา แล้วทีเนี้ยประเก็น เนี่ย รอยใส่กาว เอากาวใส่อุดเอาไว้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ช่างก็ไม่เหมือนกันนะผมบอกให้ ต้องเป็นช่างที่ อย่างช่างนิดเนี่ยเขาจะอยู่กับเครื่องพวกนี้ตลอด นะครับ เขาจะอยู่กับพวก รถที่มาจากญี่ปุ่นตลอดครับช่างนิด เน็กเอาทางทองอ่างนะพี่หมุนหมุนหมุน หมุนเครื่องหมุนเครื่อง เอาถอยหลังไปอีกเอาถอยหลังไปอีกไหมอ่ะเจ๊เอามาหันไปหัวหมู นั่นแหละไปอีกไปอีกไปอีก โอเค เสียงออดถอยไหม สร้างเน็ต มีเครื่องอันนั้นแล้วมาดัดมีเครื่องเบนซินแล้วใส่เครื่องดีเซลได้ปะ
เดี๋ยวผมกับดีเซลตัวนี้
ดัดแปลงเด้
บอกมาดีเซลเลย
ของผมมันเป็นเครื่องเบนซินมาดัดแปลงใส่ดีเซลได้ปะ
ได้อยู่ครับ
ผมมีเครื่องแล้วไหม โอ้มีเวททวงเอาเวททวงอีกเพิ่มอีก รถช่างเนาะเท่ดี เอาลวดมัดติคือจังไหนมันยังสิอยู่นี่ เอาจังไหน
แต่พอว่าจะเก็บฟัน
เออ เขาเอาสเตย์ไปยังเตะยุดนี่ไหม ที่เอากำมาล่อ
ผมยาวโหดเลย ผมกับรอดอยู่นะ นั่นนะครับ เดี๋ยวมันทับเจ้าหัว
เดี๋ยวให้
ทับเจ้าหัวผมรอด ของเลย
ดึงเอาคนละขา
สเตียสิฮัดจังไดล่ะ
บอกตัวเดียว เขาลองแกนแล้วเอามาครับ
เครื่องตัวนี้มันสาหัสแล้วเปียกหมดแล้ว กูไม่กลับ ถ้าไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่นี่ผมตีราคาไม่ออกเลยว่าจะซ่อมเท่าไหร่เนี่ย แล้วบ้านลูกค้าก็อยู่ไกล บ้านลูกค้าก็อยู่นู้นนะครับบึงกาฬ
แผ่นคาดผมว่าจะเอาออกผมแล้วพอเอาออกมันเป็นแผ่นคาด ธรรมดาอยู่ผมว่ามัน
เบิ่งแล้วมันหัดถือกันนั่นบ่ เอ๊ะ เห็นบ่
มันยัดไป
เขาก็บ่หัดปล่อยแบบเก่ามากสิ เห็นไหมกากบาทไหมแบบเก่าไหม
งานดีก็ได้อยุ่หลายตัวอยู่
หัดอีกก็ได้อยู่สายรัดก็มีดอกเอา บ้านลูกค้าก็อยู่ไกลครับอยู่ที่บึงกาฬ ไม่มีช่างนะ ช่างแถวนั้น ดูไปดูเขาทำมาสิ เดี๋ยวให้ดูเขาทำมา อีกท่าไหนไม่รู้ครับ เนี่ย เอากาวอุดโอ้ยบวม บัดนี้เขาไปสตาร์ทเมื่อกันนะครับ เนี่ยครับคันนี้ผมก็มาให้ช่างนิดดูให้ครับ มันมีอาการก็คือ น่าจะปั๊มโซล่าต้องเช็คใหม่ เช็คปั๊มใหม่ครับตอนนี้ ไอออก JO8C ครับตัวนี้ ครับ มาไหนไปเที่ยวไหนมา นี่ ดึง3ตัวไปเลย นี่ก็ใส่เปลี่ยนยางใหม่ครับ ขอบคุณเสี่ยจูเนียร์ครับที่แบ่งปันราคาแบ่งปัน ให้ยางเรามา โอเคคันนี้ก็จะเข้านี่เลื่อนออกไอ้เบิ้ลนะเจ๊เบิ้ลเดียวรถมาเข้านี่เจ๊ เลื่อนรถออกไอ้เบิ้ลเนี่ยเบิ้ลเดียวรถมาเข้านี่ ถอยหลังถอยหลัง ก็ แหวนหลวมธรรมดาครับคันนี้เปลี่ยนแหวนก็หายครับ ช่างนิดบอกว่าแหวนหลวมธรรมดา โอ้ไม่มีอะไรน่าห่วงเครื่องมันยังเสียงดีอยู่แต่น่าจะอาการฝุ่นเข้านะ คนน่าจะไม่ค่อยเป่ากอง นี่ครับ เครื่องยังเสียงนิ่มดีอยู่ โอเค ไป เราก็จะเดินทางกันกลับครับ ผมก็อาจจะไปเย็นนี้เลยนะ วังน้อย เพราะว่าพรุ่งนี้ลูกค้าไม่มารับรถหาเรื่องงามยามดีก่อนลูกค้ามาหาเรื่องงามยามดีก่อน <laughs> ก็โอเคถ้าหาเรื่องงามยามดีก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันผมจะไปเอาเครื่องก่อน <laughs> ไม่ ยังอันนี้ ลูกอมมันมีอยู่ด้วยไหม
กินแล้วคือมา
ลูกอมมีอยู่ด้วยนะลูกอมกินได้ด้วยนะ แสดงว่าเจ๊จ้อยลูกอมมาถิ่มอย่าไปเอาออกแต่แท้เด้อฝาไทยน่ะ
เนี่ย
ลูกน้องบอกขยะไปเทตัว
เสียสองเห็นบ่
เสียกดิ
เสีย
เอาไหม ไปคืนนั้นมันตีหน้าแข้ง <laughs> ตีหน้าแข้งเจ้าของ <laughs> ตีหน้าแข้งเจ้าของมันมาเลือนนี่น่ะนะมันแตกคนนี้น่ะนะ หน้าแข้งอ่ะ โอ้ล้างออกเจ็ดสียังเลี่ยมแป๊ดเลย โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ